ลูกสาวแม่มาแล้วจ้า วันนี้พี่เติ้ลก็จะพาไปทำภารกิจสำคัญนะคะ วันนี้เราจะไปจัดสถานที่บ้านคุณเจ้าสาวกันนะคะ ส่งความสวยในวันวิวาห์ วันนี้พี่เติ้ลไม่ได้มาคนเดียว มากับทีมงานสาวสวยนะคะ พร้อมเสียบ พร้อมเสียบ